ดูก่อนภิกษุทั้งหลายส่วนบุคคลเมื่อรู้เมื่อเห็นซึ่งโสตะตามที่เป็นจริงเมื่อรู้เมื่อเห็นซึ่งเสียงทั้งหลายตามที่เป็นจริงเมื่อรู้เมื่อเห็นซึ่งโสตะวิญญาณตามที่เป็นจริงเมื่อรู้เมื่อเห็นซึ่งโสตะสัมผัสตามที่เป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นซึ่งเวทนาอันเกิดขึ้นเพราะโสตะสัมผัสเป็นปัจจัยอันเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตามไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขก็ตามตามที่เป็นจริงแล้วเขาย่อมไม่กำหนัดในโสตะไม่กำหนัดในเสียงทั้งหลายไม่กำหนัดในโสตะวิญญาณ ไม่กำหนัดในโสตะสัมผัสและไม่กำหนัดในเวทนาอันเกิดขึ้นเพราะโสตะสัมผัสเป็นปัจจัยอันเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตามไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขก็ตามเมื่อบุคคลนั้นไม่กำหนัดแล้วไม่ติดพันแล้วไม่ลุ่มหลงแล้ว ตามเห็นอาทีนวะโทษของสิ่งเหล่านั้นอยู่เนืองเนืองบัรจุปาทานขันทั้งหลายย่อมถึงซึ่งความไม่ก่อเกิดต่อไปและตัณหาอันเป็นเครื่องนำไปสู่พบใหม่อันประกอบอยู่ด้วยความกําหนัดด้วยอำนาจความเพลินเป็นเครื่องทำให้เพลินอย่างยิ่งในอารมณนน์นั้นๆน อันเขาย่อมละเสียได้ความกระวนกระวายแม้ทางกายอันเขาย่อมละเสียได้ความกระวนกระวายแม้ทางจิตอันเขาย่อมละเสียได้ความแผดเผาแม้ทางกายอันเขาย่อมละเสียได้ความแผดเผาแม้ทางจิตอันเขาย่อมละเสียได้ ความเร่าร้อนแม้ทางกายอันเขาย่อมละเสียได้ความเร่าร้อนแม้ทางจิตอันเขาย่อมละเสียได้บุคคลนั้นย่อมเสวยซึ่งความสุขอันเป็นไปทางกายด้วยซึ่งความสุขอันเป็นไปทางจิตด้วยเมื่อบุคคลเป็นเช่นนั้นแล้วทิฏฐิของเขา ย่อมเป็นสัมมาทิฏฐิความดำริของเขาย่อมเป็นสัมมาสังกัปปะความพยายามของเขาย่อมเป็นสัมมาวายามะสติของเขาย่อมเป็นสัมมาสติสมาธิของเขาย่อมเป็นสัมมาสมาธิ ส่วนกายกรรมวจีกรรมและอาชีวะของเขาเป็นธรรมบริสุทธิ์มาแล้วแต่เดิมนั่นเทียวด้วยอาการอย่างนี้แลอัตถังคิกมักอันเป็นอริยะของเขานั้นย่อมถึงซึ่งความเต็มรอบแห่งความเจริญเมื่อเขาทำอัตถังคิกมมักอันเป็นอริยะ ให้เจริญด้วยอาการอย่างนี้อยู่สติปัฐานทั้งหลายแม้ทั้งสีย่อมถึงซึ่งความเต็มรอบแห่งความเจริญสมัปิปทานทั้งหลายแม้ทั้งสีย่อมถึงซึ่งความเต็มรอบแห่งความเจริญอิทิบาทั้งหลายแม้ทั้งสีย่อมถึงซึ่งความเต็มรอบแห่งความเจริญ อินทรีย์ทั้งหลายแม้ทั้งห้าย่อมถึงซึ่งความเต็มรอบแห่งความเจริญพละทั้ง,งหลายแม้ทั้งห้าย่อมถึงซึ่งความเต็มรอบแห่งความเจริญโพระชนทั้งหลายแม้ทั้งเจ็ดย่อมถึงซึ่งความเต็มรอบแห่งความเจริญธรรมทั้งสองคือ สมถะและวิปัสนาของเขานั้นย่อมเป็นธรรมเคียงคู่กันไปบุคคลนั้นย่อมกำหนดรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งซึ่งธรรมทั้งหลายอันบุคคลพึงกำหนดรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งย่อมละด้วยปัญญาอันยิ่งซึ่งธรรมทั้งหลายอันบุคคลพึงละด้วยปัญญาอันยิ่ง ย่อมทำให้เจริญด้วยปัญญาอันยิง่งซึ่งทำทั้งหลายอันบุคคลพึงทำให้เจริญด้วยปัญญาอันยิง่งย่อมทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิง่งซึ่งทำทั้งหลายอันบุคคลพึงทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิง่งดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ทำเหล่าไหนเล่า เป็นธรรมอันบุคคลพึงกำหนดรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งคำตอบพึงมีว่าปัญจุปาทานขันทั้งหลายกล่าวคืออุปทานขันคือรูปอุปทานขันคือเวทนาอุปทานขันคือสัญญาอุปทานขันคือสังขารอุปทานขันคือวิญญาณ ทมทั้งหลายเหล่านี้แลชื่อว่าเป็นธรรมอันบุคคลพึงกำหนดรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ทมเหล่าไหนเล่าเป็นธรรมอันบุคคลพึงละด้วยปัญญาอันยิ่งคำตอบพึงมีว่าอาวิชชาด้วยภวะตัณหาด้วย ทำทั้งหลายเหล่านี้แลชื่อว่าเป็นธรรมอันบุคคลพึงละด้วยปัญญาอันยิ่งดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ทำเหล่าไหนเล่าเป็นธรรมอันบุคคลพึงทำให้เจริญด้วยปัญญาอันยิง่งคำตอบพึงมีว่าสมถะด้วยวิปัสสนาด้วย ธรรมทั้งหลายเหล่านี้แลชื่อว่าเป็นธรรมอันบุคคลพึงทำให้เจริญด้วยปัญญาอันยิ่งดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ทำเหล่าไหนเล่าเป็นธรรมอันบุคคลพึงทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งคำตอบพึงมีว่าวิชาด้วยวิมุตด้วย ทำทั้งหลายเหล่านี้แลชื่อว่าเป็นธรรมอันบุคคลพึงทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่ง